สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทย และวงการ cryptocurrency วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ Tinder Swindler Bitcoin รักแท้หรือแค่หลอกลวง หนุ่มเจ้าของฉายา Tinder Swindler ออกมาให้สัมภาษณ์เปิดใจเป็นครั้งแรก หลังเรื่องราวของเขากลายเป็นประเด็นใหญ่ ผ่านสารคดีชื่อเดียวกันของสตรีมมิ่ง Netflix ที่กล่าวว่าหาว่าเขานั้นเป็น สิบแปด มงกุฎระดับนานาชาติที่หลอกลวงผู้หญิงในหลายประเทศ รวมเป็นเงินนับสิบล้านเหรียญสหรัฐ ผมไม่ใช่สัตว์ประหลาดอย่างที่ทุกคนพยายามสร้างภาพ ไซมอน เลเวียฟ หรือซิมอน ฮายุต ชายชาวอิสราเอลที่กำลังโด่งดังไปทั่วโลก เพราะสารคดี The Tinder Swindler กล่าวในการให้สัมภาษณ์แบบ Exclusive กับรายการโทรทัศน์ทางช่องของทางสหรัฐ สารคดี The Tinder Swindler เล่าเรื่องที่ไซมอน เลเวียฟ สร้างภาพให้ตัวเองกลายเป็นนักธุรกิจหนุ่มผู้ร่ำรวยมหาศาล และใช้แอปหาคู่ Tinder ในการตามหารักแท้ จนสามารถหลอกลวงผู้หญิงได้หลายคนในหลายประเทศ โดยหญิงสาวจำนวนมากตัดสินใจกู้เงินก้อนใหญ่ให้ไซมอน เลเวียฟ ที่อ้างว่าตัวเองกำลังเดือดร้อนเรื่องเงินจากการถูกปองร้าย และจะใช้คืนพวกเธออย่างแน่นอน แต่แท้จริงแล้วเขากลับใช้เงินที่ได้มาจากสาวๆ ไปกับการสร้างภาพให้ตัวเองดูรวย เพื่อไปหลอกผู้หญิงคนอื่นต่อไปเรื่อยๆ เป็นทอดๆ ขณะที่ในการให้สัมภาษณ์ครั้งแรก เขายืนยันปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด ผมเป็นเพียงชายโสดที่อยากจะเจอผู้หญิงผ่านทาง Tinder ชายชาวอิสราเอลที่มีชื่อจริงว่าซิมอน ฮายุตบอก ผมไม่ใช่ Tinder Swindler โดยที่ผ่านมาซิมอน ฮายุตเคยทั้งอ้างว่าตัวเองเป็นพ่อค้าอาวุธ เป็นสายลับและเป็นพ่อค้าเพชรลูกชายมหาเศรษฐี เจ้าของฉายาราชาแห่งเพชรแห่งอิสราเอล เลฟเลเวียฟ ผมไม่เคยอ้างตัวว่าเป็นลูกชายของเขา ผมอยากจะเคลียร์ตัวเอง อยากจะบอกกับลูกว่าทั้งหมดไม่ใช่เรื่องจริง ผมไม่ใช่คนขี้โกง ไม่ใช่คนโกหกหลอกลวง คนไม่รู้จักผมจึงไม่สามารถตัดสินผมได้ ผมเป็นสุภาพบุรุษที่สุดในโลกด้วยซ้ำไป ในสารคดียังเล่าว่า เมื่อถูกเปิดโปง ซีมอน ฮายุตก็เริ่มมีปัญหาทางการเงิน กระทั่งมาถูกหญิงที่เป็นเหยื่อคนหนึ่งชี้ตัว จนทำให้เขาถูกจับ และถูกศาลอิสราเอลลงโทษ เป็นการจำคุก สิบห้า เดือน แต่สุดท้ายเขาก็คงติดคุกจริงอยู่เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น เพราะปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้ เขากลับมาอิสระอีกครั้ง และดูเหมือนว่าจะกลับไปใช้ชีวิตหรูหราอู้ฟู่ ฟู่ฟ้าอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับมีแฟนคนใหม่เป็นนางแบบสาว ชาวอิสราเอลอีกด้วย ผมเป็นนักธุรกิจธรรมดา ผมซื้อ Bitcoin ตั้งแต่มันยังไม่มีค่าอะไรเลย ไม่อยากจะคุยว่าตอนนี้ผมมีทรัพย์สินอยู่เท่าไหร่แล้ว แม้แต่ในสารคดีจะแสดงหลักฐานต่างๆอย่างชัดเจน แต่ผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาชญากรรมระหว่างประเทศ ได้อธิบายไว้ว่า สุดท้ายแล้วการดำเนินคดีกับเขาและทวงเงินให้ผู้เสียหาย ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและลำบากอยู่ไม่น้อย แม้ว่าจะมีตำรวจสากล มียูโรโพลที่อาจจะช่วยการสืบสวนอะไรได้บ้าง แต่องค์กรระดับนั้นมีภารกิจหลักในการจัดการกับการค้ามนุษย์ระดับใหญ่ การขนยาเสพติด เครือข่ายก่อการร้าย ระดับชาติอะไรแบบนั้น อาชญากรตัวเล็กๆระดับฮายุตจึงไม่ใช่เป้าหมายขององค์กรเหล่านั้นซะทีเดียว ผู้เชี่ยวชาญอธิบาย อย่างไรก็ดียังไม่ชัดเจนว่าปัจจุบันเขาหาเงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตสุดหรูของตัวเองกับแฟนสาวจากไหน แต่อย่างน้อยเขาก็น่าจะทำเงินได้ไม่น้อยจากการเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่ออเมริกาครั้งนี้ ส่วนหญิงสาวหลายคนยังคงต้องใช้หนี้จากการกู้ยืมเงินมาให้เขาใช้ต่อไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ